เอาเราไปกันต่อไม่งั้นเราไม่จบแน่วันนี้ มังกร
ครับ ลัคนาราศีมังกรตัวเนี้ยดาวเสาร์ตัวเนี้ย ให้รู้ว่าเลยทั้งหมด139วันเนี่ยเดินพัก
ตัวเองพัก
ตัวเองพัก139วันตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อาจารย์บอย
โอ้ตั้งแต่วันที่
ผมบอกไปแล้วไง
1 กรกฎาคมถึง15 พฤศจิกายน
1 กรกฎาคมก็ได้30 มิถุนา
30 มิถุนา
30 มิถุนา ตั้งแต่30 มิถุนาถึง15 พฤศจิกายนเนี่ย
ครับ
ดาวราศีเกิดดาวเรือนเกิดดาวลัคนาเกิดคือพระเสาร์ตัวเนี้ย เดินถอยหลัง นะครับ แต่ว่าเดือนนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งมีอยู่ตอนหนึ่งเฉพาะเดือนนี้นะ
เฉพาะแค่เดือนนี้เดือนเดียวนะสำหรับคนราศีมังกรด้วยนะ
ครับ วันที่ 4 12 กันยาตัวเนี้ยดาวเนี้ยพักแล้วก็เพ่น
ถึง12 กันยา
นะครับพักแล้วเพ่นก็ทำให้ตามีโอกาสที่จะมีความโชคดี โดยเฉพาะโชคดีในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
อันนี้การเงินเลยนะอันนี้การเงินเลย
โดยเฉพาะการเงิน กับสิ่งที่ได้มาตัวเนี้ย
ฮะ
ต้องได้แน่นอนนี่ครับต้องได้แน่นอนนะครับมีความโชคดี
ได้แน่
เพราะฉะนั้นนี่ก็เจ้าชะตาก็ต้องเตรียมตัวขนขวาย
ๆครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะได้แล้วเรารอเฉยๆไม่ได้นะเราต้องขนขวายด้วย
ก็ดูดวงเนี่ยดูไว้ให้เตรียมตัว โอกาสมาถ้าไม่คว้าก็ไม่ได้นะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่มีโอกาสสูงที่จะได้เงินการเงินการทองหรือสิ่งที่ได้มาอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วก็หลังจากวันที่12ไปแล้วก็ถอยหลังก็อยู่สงบเสงี่ยมเหมือนเดิมนะฮะ
ดาวถอยหลังดาวร้ายถอยหลังดีไหม
คือดาวร้ายถอยหลังเนี่ย
ครับ
มันต้องพูดทีละตอน
อ๋อ
อย่างยกตัวอย่างให้ฟัง
ครับ
อย่างกรณีของเกิดลัคนาราศีพิจิกเนี่ย
ครับ
พระเสาร์ขึ้นไปอยู่เนี่ย ไอ้ที่บอกว่าเขาจะดีได้ยังไงเขาที่บอกนับไป10ราศีเนี่ย
มันค่า3ค่า10
มันค่า 3ค่า 10แต่ว่าดาวถอยหลังอย่างเงี้ย
กลายเป็นดีกับเขา
กลายเป็นดีกับเขานี่ลักษณะอย่างนี้นี่เนี่ยมันต้องถามว่าเป็นต่อเป็นเรื่องๆไปอย่างกรณีคนราศีเมษอย่างนี้
มันต้องเป็นตอนๆไป ครับ
ดี
อ้าวเหรอ
เอ้า
การงานประเทศถอยหลัง
ไม่เพราะเขาไม่โดนคาดไง
อ๋อมันดีตรงนี้เพราะว่าราศีเมษมันโดนคา
แม่เขาไม่โดนคาด มันโดนคาด3ไง
ด3
ดาวพระเสาร์คาด3คาด10ดาวพุธคาด4คาด8 นี่นะครับนับไป3ราศีก็โดนคาดอย่างนี้ไง
อ๋อ ครับ
ก็เขาถึงบอกว่า เนี่ยโดนคาดไป10ละไอ้โดนคาด10เนี่ยเขาถึงบอกไม่ดีลัคนาราศีพิจิกเห็นไหม
ครับ
นี่เป็นอย่างนี้ นะฮะ
ที่เขาตายมา10 เดือนเนี่ยเพราะมันโดนไอ้ตรงเสาข้าง
ตายมา 10 เดือน โดนดาวเสาร์คาดตรงนี้
ก็เลยเดี๋ยววันที่7ถึงวันที่12 กันยายนเขาก็ดีขึ้น
วันที่4
วันที่4มันดี
วันที่4ถึงวันที่ 12 ดี
4 ถึง12 นั้นดีขึ้น
แล้วก็หลังจากวันที่15พฤศจิกายนวันที่6ไปแล้ว
ก็ดีขึ้นมากขึ้นอีก
เขาก็ดีขึ้นไป นะครับอันนี้นะอย่างนี้เป็นต้น
อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นไม่ใช่ว่าดาวร้ายพักแล้วจะดีอย่างเดียว
ครับ
ถ้าเกิดดาวร้ายเนี่ยเป็นเจ้าเรือนตัวเองแล้วพักอันนี้ก็ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดี
ยกเว้น กรณีตอนที่คุณเกิด สมมติอย่างกรณีว่าเด็กเกิดปีนี้ วันนี้เวลานี้
ดาวเสาร์เป็น
ดาวเสาร์มันพัก ถ้าเกิดว่ากลับย้อนมา
วันนี้พัก
ก็ดี
กับพักก็ดี
อะไร ลักษณะอย่างนี้ต้อง
มันต้องเป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นต้องผูกดวง
ต้องผูกดวงนะฮะ
แล้วคุณผูกดวงให้เขาได้ไหม
ผูกให้ใครอ่ะ
ก็เดี๋ยวพอพูดไปเสร็จเขาก็จะให้คุณผูกไง
อ้าวได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
นะใครอยากจะให้ผูกดวงนะครับก็จองมาคิววันนี้มาปาง
ได้นะครับ
นะครับนะฮะ
บริการเต็มที่
บริการทุกอย่างสำหรับคนที่ดวงไม่ดีตอนนี้ช่วยทุกคนขอให้ทุกคนพ้นทุกข์
แต่ถ้าคุณอยากจะผูกเอง
ครับ
ก็ผูกได้
ก็ผูกได้อีก
ก็กดเข้าไปดิ
พยากรณ์อะไรอย่างนี้นะมีเว็บช่วยเยอะแยะ
นะฮะ
นะครับอ้าวเราไปต่อครับ
เพราะนั้นนี่ราศี
เดี๋ยวย้ายดาวก่อนย้ายดาว
ราศีไอ้มังกรเนี่ยนะฮะก็อย่างที่บอกให้ฟังว่า
มังกร
มีปัญหามีอุปสรรคมาตลอดแล้วเฉพาะเดือนนี้4 ถึง 12ตัวนี้ดีมาก
เขาช่วยคุณเดือนนี้แหละ
แล้วก็การงานของคุณนี่
เป็นยังไงครับ
การงานของคุณนี่กำลังจะเริ่มดี
18ดี
วันที่18ไปในการงานคุณเกิดความมั่นคงเกิดความเข้มแข็ง ยั่งยืนคงทนถาวร
ครับ
นะครับคุณจะต้องประสบความสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับการงานอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
นะฮะใช้คำว่าประสบความสำเร็จ
ใช้คำว่าประสบความสำเร็จแปลว่ามันต้องยิ่งกว่างานเสร็จเลยเนาะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าพระหัสจะอยู่ในภพปุตตะ
ครับ อ๋อฮะ
แฝงเรือน
ครับ
กระดาพระศุกร์
ครับ
มีฟุก เรื่องเกี่ยวกับการงานอะไรสักอย่าง
คนก็พร้อมช่วยนะ
ถูกต้องครับอันนี้นะ
คนก็พร้อมช่วยด้วย ครับ
มี แต่เจ้าชะตาเนี่ยตั้งแต่วันที่4แล้วแหละไอ้ตั้งแต่วันที่22เดือนที่แล้วแหละนะฮะมันดาวพุธตัวนี้มันถอยเข้ามาเล็งเนี่ย
ครับ มัน ครับ
ก็เกิดคุณอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเกิดคุณอะไรสักอย่างหนึ่ง
พอถึงวันที่4เนี่ย ไม่เคยดีแล้ว
ก็พูดคนละเรื่องไปแล้วแต่เรื่องอะไร
ครับ
ส่วนดาวการเงินเนี่ยบอกเลย
ดีไหม
ดาวการเงินตรงนี้ดีแน่นอน นะครับดีแน่นอนทำไม เพราะว่า
เป็นอุดแล้วไปเป็นราชา
นี่นะครับดาวการเงินตัวนี้ไปอยู่ในเรือนกัมมะด้วย
ครับ
นะครับก็ถือว่าเรื่องเกี่ยวกับการเงินนี้ต้องได้แน่นะครับต้องได้แน่นะฮะอันนี้
ฮะ
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่ นะฮะเรื่องคู่ในวันที่เท่าไหร่วันที่3นี่ไม่ดี
วันที่3ไม่ดี
นะเรื่องเกี่ยวกับคู่วันที่3ไม่ดีเรื่องคู่ดีวันที่เท่าไหร่
วันที่ 18ก็วันที่งานดีอ่ะคู่ก็จะดี
18
ในวันเดียวกัน
นะเรื่องคู่เนี่ยวันที่18ดีอะไรดี
ครับ
นะฮะ ส่วนไปไอ้ประเด็นอันอื่นเนี่ยนะก็ไม่มีอะไรลัคนาราศี <laughs> มังกร
<laughs> แน่ไม่มีเหรอ
คุณถามได้นี่
ผมก็จะถามให้เขาสักหน่อยนึง
<laughs>
มีโชคไหมมีโชคไหม
มีโชคไหม
ดาวอังคารไปเป็น
เอ้าก็โชคนี่ไงก็ได้วันที่4
อริ
12
ได้วันที่12มันไม่ตรงกับลอตเตอรี่ไง
ลอตเตอรี่เหรอ
ลอตเตอรี่มันไม่ตรงไง
ลอตเตอรี่เนี่ย
เพราะมัน 4 ถึง 12ไม่มีลอตเตอรี่ที่ไหนออก
วันที่1ก่อน
วันที่1
วันที่1เนี่ย3039นะฮะ3039 5แล้วก็517วันที่1นะ
ครับ
ส่วนวันที่16กันยา38
ฮะ
139ก็38นะฮะ139 38 514 527นี่วันที่10วันที่16นะ
ครับ
นี่
อย่างนั้นคนราศีมังกรเนี่ย ต้องได้รับ ของดั่งใจเนาะ ต้องได้รับของดั่งใจอย่างใดอย่างหนึ่งละ ในวันที่7ในวันที่4ถึง12แล้วงานเนี่ยสำเร็จแน่ๆในวันที่18เป็นต้นไป
ทีนี้คุณเกิดลัคนาราศีมังกรเนี่ย
ครับ
ธรรมดาดาวพระเสาร์เนี่ยอยู่ในเป็นมหาจักรอย่างนี้แล้วเพิ่งถอยหลังมาอยู่ตรงนี้มาเป็นนิด
อ่า
เวลาเป็นนิดเนี่ยการดำเนินชีวิตคุณเนี่ยคุณต้องรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาผ่อนสั้นผ่อนยาว รู้จักโค้งคำนับรู้จัก
เล็กให้ได้เล็กให้ได้
เล็กนี่ต้องใจเย็นๆต้องอะไรต้องทำให้ อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ในทำนองนี้
ฮะ
นี่นะฮะนี่ต้องทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้
แต่พอ 9 กันยามันจะถ่อมไม่ลงอะสิ ราหูมาเล็งเสาเนี่ย
ก็ถือว่าดีมากอ่ะ นี่นะฮะ
ผมเลยจะบอกว่าดีไง
ดีมากนะครับอันนี้ดีมาก
นะมันจะถ่อมไม่ลงนะเพราะดวงมันจะดีมาก
ครับ ดีมากดีมากดีมาก
ครับตั้งแต่วันที่9 กันยาเป็นต้นไปเนี่ย ก็อยู่ในช่วงเกณฑ์วันที่4ถึง12นั่นแหละ
ก็อันเดียวกัน
นะฮะเพราะว่าตัวเองก็เพนขึ้นมา แล้วก็มีคู่มิตรเนี่ยไปเล็งทับอีกทีหนึ่ง
เขาได้2 option นะ
ได้2 option
ได้2 option นะ
นะคนมังกรก็น่าอิจฉาเหมือนกันนะครับ
ได้ ก็ค่อนข้างจะโชคดีเหมือนกัน
เพราะถือว่าเป็นลาภใหญ่ถือเป็นโชคใหญ่
ถูกต้องครับโชคใหญ่นะครับอันนี้
นะครับดังนั้น วันที่16ก็น่าจะมีโชคลาภ
แต่ถ้าได้เนี่ยมันบอกเลยน่าจะได้เรื่องงาน
เป็นงานแทนเนาะเพราะมันเล็งอยู่ในงาน
เป็นงานมากกว่า ครับน่าจะได้งาน
แต่ขอให้ได้งานที่มั่นคงครับเพราะว่างานที่ดีย่อมดีกว่าลาภที่
ครับ
เลื่อนลอยนะ
ครับ
โอเคพระที่เป็นแก้วด้วยครับ นะครับเป็นพระแก้วพระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้ว5นิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้ว5นิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับ12นิ้ว นะครับเป็นเนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ เป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน นะครับนี่ก็12นิ้วก็ทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ จากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับ เป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากครับมีทั้ง12นิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็น9นิ้ว นะครับแล้วก็จะมี5นิ้ว นะฮะองค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมสองหน้า นะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ